แดนวรเวช คัมแบ็ก IG มาพร้อมกับเนื้อเพลงเศร้า คิดจะรักแต่เขาก็เป็นสิทธิ์ของเธอ ทำเอาหลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักแดนวรเวชและแพตตี้อังศุมาลิน ว่ายังดีอยู่ไหม หลังจากที่ฝ่ายชายไม่ได้โพสต์ IG มาพักใหญ่ แถมรูปคู่และโมเมนต์หวานๆที่เคยมีก็ห่างหายไป ขนาดวาเลนไทน์ก็ยังเงียบ จนหลายคนสงสัยว่าเป็นคู่รักดาราที่เลิกกันหรือเปล่า ซึ่งทางแพตตี้เองก็ได้ยืนยันว่ายังรักกันดี เจอกันเรื่อยๆ แต่ไม่มีโอกาสถ่ายรูปลง ส่วนทางด้านผู้จัดการส่วนตัวก็เคยบอกว่าเพราะแดนกำลังยุ่งกับโปรเจกต์งานภาพยนตร์อยู่ ล่าสุด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ แดนวรเวชก็มีการเคลื่อนไหวครั้งแรกใน IG หลังจากห่างหายไปกว่า สอง เดือน มาเป็นคลิปพร้อมแคปชั่นเศร้า คิดจะรักแต่เขาก็เป็นสิทธิ์ของเธอ พร้อมกับอีโมจิหัวใจสีดำ แต่งานนี้แฟนๆไม่ต้องห่วง เพราะคลิปดังกล่าวเป็นทีเซอร์โปรโมทผลงานเพลงใหม่ของหนุ่มแดนนั่นเอง โดยต้นคลิปเป็นภาพของหนุ่มแดนที่ดูเศร้าใจสลายบีบหัวใจสุดๆ ก่อนที่ท้ายคลิปจะมีเสียงเพลงท่อนเดียวกับในแคปชั่น พร้อมข้อความว่าสิทธิ์ให้รอติดตามชมกันในวันที่ หก มีนาคมนี้ทางช่อง YouTube แดน Official อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ